สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดจะพาเพื่อนๆไปทำพิซซ่านะคะทำเองนะคะ ที่บ้านกับสวนฟาร์ม แอนด์คอฟฟี่นะคะแอนด์คาเฟ่นะคะทุกคน อันนี้ก็ร้านก็อยู่ที่อำเภอวารินนะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลกับบ้านแอด ก็วันนี้ก็อยากกินนะคะ พิซซ่าก็เลย จะไปทำพิซซ่ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตานะคะ เตาฟืนเตาถ่านเป็นเตาฟืนนะคะ ที่เขาใช้ในการอบพิซซ่า เรามาทำพิซซ่ากันนะคะ เขาจะให้เราเริ่มตั้งแต่การนวดแป้งนะคะคลึงแป้ง เพราะว่าที่นี่แต่ว่าถ้าเราไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ให้ที่ร้านเขาทำให้ ถ้าเราอยากลองทำเขาก็ให้เราทำนะคะ เขาก็จะพาเราทำอันนี้ก็แอดลองทำครั้งแรกนะคะ แต่ก่อนเคยมาก็จะมีแต่เด็กๆเป็นคนทำนะคะ วันนี้ก็ลองทำเองบ้าง ก็คลึงแป้งยังไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็อาจจะผิดๆถูกๆไปบ้างนะคะทุกคน ก็วันนี้ก็จะทำ2ถาดนะคะ ทำไปทำมาเหมือนได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ อันนี้ที่แอดทำก็จะเป็นถาดเล็กนะคะ ถาดเล็กราคาไม่แพงนะคะ ไม่ถึง100เพิ่มชีสขนาดเพิ่มชีสยังไม่ถึง100นะคะ ขาดอีก1บาท ก็จะมีถาดเล็กถาดกลางถาดใหญ่นะคะ2คนนี้กินถาดหนึ่งถาดเล็กก็อิ่มมากแทบจะไม่หมดนะคะ แต่วันนี้ทำ2ถาดคืออยากได้2หน้านะคะ ก็เลยทำอันนี้ก็ทำไม่ไอ้นี่เท่าไหร่ก็เลยบอกให้น้องเขาทำอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ก็กะว่าจะดูกับน้องเขาว่าเขาทำยังไงนะคะ น้องเขาก็เชี่ยวชาญเนาะเพราะว่าเขาอยู่กับร้านประจำนะคะ เขาก็จะทำได้เนาะแล้วก็ฝึกทำครั้งแรกก็ได้เท่านี้ก็โอเคแล้วนะคะ แต่ถ้าเราทำประจำนะคะ ของพวกนี้เราก็ทำไม่ยากนะคะ อันนี้เราไม่ได้ทำก็มาฝึกทำถ้าทำครั้งที่2นี่รับรองว่าคล่องกว่านี้แน่นอนนะคะเขาก็จะให้เรามากดแป้งนะคะ ให้เต็มถาดทีนี้ กดไปกดมาก็แต่รู้สึกว่าเนื้อแป้งเขาจะถ้าเรากดมากๆเขาจะเหมือนจะบีบตัวนะคะ จะรัดตัวเข้านะคะ จะหดตัวจนอันนี้แอดก็เอาออกไปขึงแป้งใหม่นะคะ ว่ามันไม่สวย จริงๆแอดว่าแป้งบางๆนะยิ่งจะอร่อยนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่ชอบกินแป้งหนานะคะ แต่ว่าตอนแรกความอยากกินก็อยากกินนะคะมันก็นานๆกินทีก็ได้อยู่ถ้าให้กินตลอดก็กินไม่ได้นะคะเพราะมันไม่เป็นอาหารที่ไม่ค่อยถูกปากกับเราเนาะอันนี้เราก็จะมาทำหน้ากันนะคะเขาจะให้เราทาซอสนะคะให้ทั่วแผ่น อันนี้ก็เป็นซอสเป็นสูตรของทางร้านนะคะ ที่เขาผสมเขาปรุงเสร็จเรียบร้อยนะคะ หรือว่าจริงๆถ้าเราทำกินเองก็น่าจะเป็นใส่ ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศผสมกันก็น่าจะได้นะคะ แต่อันนี้ทางร้านเขาผสมซอสนะคะ ก็เป็นสูตรของเขาเอง เราก็ไม่รู้ว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ เราก็มีหน้าที่ทำแล้วก็ทำนะคะ อันนี้เราก็จะทานะคะ ซอสให้ทั่วนะคะ แต่ว่าก็จะเว้นขอบไว้นิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็ มานำ หน้านะคะว่า วัตถุดิบมีอะไรบ้าง เราก็จะ นำหน้าลงไปนะคะ อันนี้ ก็จะเป็นหน้าฮาวายเอียนนะคะ ก็จะมีเห็ด มี พริกหวานนะคะ พริก เขาเรียกอะไรคะ ที่เป็นพริกหยวก เหมือนพริกหวาน น่าจะเป็นพริกหวานนะ สามสี แล้วก็จะมี หอมหัวใหญ่ แล้วก็ สับปะรดนะคะ เนี่ยแหละค่ะ อันนี้แอดสั่งเป็น เพิ่มชีสนะคะ ตอนแรก ก็ว่าจะไม่ทำนะคะ พอคิดไปคิดมา เอ๊ะ อยากลองทำดูเผื่อสนุก ก็สนุกดีนะคะ แบบนี้จริงๆเหมาะสำหรับการพาเด็กๆนะคะ มากินพิซซ่าแล้วก็มาหัดทำนะคะ เป็นการฝึกฝีมือฝึก ความฉลาดไปในตัวนะคะ ฝึกทำกับข้าวทำอาหารนะคะ ได้เรียนรู้อะไร แปลกๆนะคะ ร้านเขาคนก็ทยอยไปทยอยมานะคะ ก็ไม่ถึงกับคนพลุกพล่านมากเยอะจนเกินไปนะคะ ก็ ไม่แออัดนะคะ พอดีพอดี ร้านก็จะอยู่ข้างในซอยนิดนึง เราก็ตาม GPS มาก็ได้นะคะ พอใส่ไอ้นี้จะเป็น แฮมนะคะ เราหลังจากนั้นเราก็จะ ตบหน้าด้วยชีสนะคะทุกคน นี่แหละค่ะชีส เยอะเหมือนกันนะคะ จุกๆไปเลย เราก็โรยชีสให้ทั่ว พอเราจัดหน้าโรยหน้า ด้วยชีสด้วยอะไรเสร็จนะคะ เราก็ถึงจะเอาที่เราทำเสร็จนะคะ ไปเข้าเตาอบนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เตาอบ ตอนที่เราเอาไปอบนะคะ มันเป็นยังไงนะคะ ก็ทำเสร็จทั้งเรียบร้อยทั้งสองหน้าแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะนำมาเข้าเตาอบนะคะ เสร็จแล้ว2ถาด อันนี้เป็นถาดเล็กนะคะ เดี๋ยวทีนี้เจ้าหน้าที่ เดี๋ยว พนักงานเขาจะเป็นคนเอาเข้าอบให้นะคะ แล้วก็สามารถดูสามารถอะไรได้นะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ การอบก็เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งแอดไม่แน่ใจว่าประมาณกี่นาทีนะคะ ในระหว่างรอแอดก็ไปนั่งเล่นนั่งอะไร รอกินน้ำสั่งน้ำสั่งอะไรมารอนะคะ ที่นี่เขาก็จะมี ส้มตำแบบให้เราทำเองก็ได้นะคะ มีข้าวไข่เจียวอะไรอย่างนี้นะคะ ข้าวผัดประมาณนี้ ก็สามารถมารับประทาน อาหารเที่ยงได้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ เป็นพวกผักโขมอบชีส มันฝรั่งอบชีสนะคะ ก็สั่งได้ อันนี้ก็ ยังผ่านไปไม่นานนะคะ ชีสก็กำลังละลายนะคะ ตอนนี้ จริงๆถ้าเราอยากกินให้แบบหน้าชีสไม่ไหม้ก็น่าจะได้นะคะ เอาบอกเราแต่ว่าเราต้องบอกก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าเราไม่บอกก่อนเขาจะเอาหน้าที่แบบ ชีสละลายแบบพอดีนะคะให้เรา นี่แหละค่ะ หน้าที่เราทำไปนะคะ ก็เสร็จแล้ว หน้าตาน่ารับประทานนะคะทุกคน อันนี้เป็นฮาวายเอียน อันนี้เป็นผักโขมอบชีสนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะทุกคน ถาดละไม่ถึง100ถ้าเราไปกินที่ร้านนะคะ ก็ ราคาไม่ได้นะคะ แบบนี้ ก็รสชาติก็อร่อยนะคะ ไม่แตกต่างเท่าไหร่นะคะ เพียงแต่อาจจะไม่มี หน้าหลายๆขอบหลายๆอะไรให้เราสั่งนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็มีพวกปูอัดมีแฮมมี ชีสมี ก็ประมาณ 6-7 หน้า 8 หน้าได้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆมากินพิซซ่าก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ